ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมานะฮะ วันนี้มาเป็นนักสืบกันแล้ว เอ๊ะ ทนายสิ ทนาย ทนาย เกมนี้เกมทนายไม่ใช่นักสืบ เอ๊ะ อ่า ในวันเดียวกัน เก้า January ชั้น First Class นะ Hallway เราไม่น่าโดนไล่ออกมาอย่างนี้เลยนะ จริงๆแล้ว ฉันคิดว่าเราจะหาเบาะแสเกี่ยวกับ Speckle Band ได้ซะอีก อืม ยังสืบอะไรไม่ค่อยได้เลยแฮะ แล้วดูแล้ว เราน่าจะอยู่แถวนี้ได้ไม่นานน่ะ เราน่าจะผ่านกาดคนนี้ไปไม่ได้แน่เลย เอ๊ะ ว่าแต่ อืมอะไรเหรอ ก็ เออ คุณนักสืบไงเพื่อนของเรา เออ ใช่ เขาหายไปเลยอ่ะ เขาไปไหนอ่ะ เออ ไอคุณโชมหายไปไหนวะ หรือมันอยู่ฝั่งนี้ เอ๊ะจึ๊บ อ้าว ไม่อยู่อ่ะ ไปไหนอ่ะ ลองกลับห้องตัวเองสิ อืม คุณสารวัตรก็ไม่อยู่แล้วด้วย อุ๊ย นี่ไง โอ้ทำไมปากม่วงอ่ะ โดนต่อยมาหรือเปล่าน่ะ อุ้ย โดนต่อย หน้ายับเลย เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น หน้าบวมม่วง เออ ไม่ต้องกังวลไปหรอก ยังจะไม่ให้กังวลอีกเหรอ นี่โดนต่อยมาขนาดนี้ ก็ตอนที่ผมบอกกัปตันไปว่าอนุญาตให้สืบสวน ก็โดนเขาต่อยมาจังๆเลย แล้วเราเอาโน้ตมาเปรียบเทียบกันดีไหมสิ่งที่เราหาเจอกันอะ อือฮึ โอเค จัดการกันเลย อ่า ในห้องถัดไป ฮะ อะไรนะ คุณพัฟโลวาเหรอ อยู่ห้องถัดไปเหรอ เอ้า คุณรู้เหรอว่าเขาคือใคร จะเป็นติ่งยังไงถ้าไม่รู้จักเรา แล้วคุณนักสืบที่คุณสืบมามีอะไรบ้างไหมน่ะ เออ นั่นดิ ไม่มีเหรอ ถ้าจริงๆแล้วมีแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละที่ผมทำได้ หน้าที่ผมจริงๆแล้วคือป้องกันไม่ให้มีใครมายุ่งกับ crime scene น่ะ จนกว่าตำรวจของฮ่องกงจะมา เพราะงั้นผมเลยได้แต่จับตามองดูในนี้น่ะ อืม แล้วก็ยังมีอีกเรื่องนึงนะ มีอีกข้อมูลนึงมาให้คุณน่ะ อะอะไรอะ New information อะไรคือ new information เหรอ คุณนักสืบ นี่ โบย่า medical อืม ตรวจร่างกายเหรอ อ่า ผล ผลชันสูตรศพ งุย แล้วก็คุยเรื่อง Great Detective อันนี้คุณโชมไงล่ะ อืม เขาได้พูดอะไรบ้างไหมอ่ะ โอ้ อืม มีอย่างหนึ่งที่เขาตะโกนออกมาน่ะ It shoe polish Shoe polish อะไรอะ แปลว่าอะไรอะ หามาแล้ว แปลว่าไอ้ที่ขัดรองเท้า ไอ้นั่นไง ไอ้ที่อยู่ข้างๆกับแก้วที่แตกน่ะ โอ้ มันคือไอ้นั่นหรือเปล่า ไอ้รอยสีอันนั้นน่ะ ใช่ไหม อ่า ใช่ ต้องเป็นอันนี้แน่เลย ทำไมอ่ะ ไอ้แว็กขัดรองเท้ามันมีอะไรเหรอ แล้วมิสเตอร์โชมเขาพูดถึงเรื่องนี้ทำไมอ่ะ เออ ฉัน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ้า อะไรเหรอ ซูซาโตะซัง นึกอะไรขึ้นมาได้เหรอ ก็คาซึมาซามะน่ะ จะใส่รองเท้าหนัง ที่มีสีออกเป็น dark tan ก็คือแบบไอ้น้ำตาล น้ำตาลเข้มๆหน่อยไหม มันเป็นสีเดียวกับไวน์แดงแต่ว่าดำกว่า โอ้ ก็หมายถึง ใช่ มันเป็นสีที่ตรงกับรอยอันนี้เลยนี่ โอ้ รอยนี้มาจากรองเท้านี่เอง ถ้างั้น นี่แหละคือผมบอกได้เท่านี้นะ ผมต้องกลับไปแล้ว อ้าวอ้อม อุ้ยเลือดพุ่ง สารว่าคนนี้จะอยู่ได้นานไหม ผมสงสัยมาก แต่ความจริงแล้วผมก็ รู้สึกปวดหัวตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ หัวหนักๆ อืม เออ น่าสนใจฉันก็เป็นเหมือนกันแฮะ ไหนผมขอดูอันนี้หน่อย เวลาการตายระหว่างตีหนึ่งถึงตีสอง สาเหตุการตาย ก็คือเหมือนตายเฉียบพลันอย่างนี้เหรอ กระดูกสันหลัง เอ่อ กระดูกตรง เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอกระดูกสันหลังตรงคอตรงท้ายทอย เป็นสาเหตุการตาย ทำให้ตายแบบฉับพลัน คอเหยื่อหักไม่มีผลของการบาดเจ็บอย่างอื่น หรือว่าใช้ยาพิษเลย ทำไมคอถึงหักฉับพลันอ่ะ อ่ะถ้างั้นคืองูกัดนี่เป็นไปไม่ได้แล้วนะเนี่ย ยกเว้นกัดแล้วจะชาแล้วก็มารัดคอ ทีนี้ดูซิว่าไป ก็ยังไปห้องนี้ไม่ได้อ่ะ มาตรงทางเดินแล้วจะเจอใครหรือไม่ เออดูนั่นสิ นารุโฮโดซัง อ่า ไอ ไอ ไอลูกเรือนั้นมันหายไปแล้ว มันหายไปไหนไม่รู้ โอเค ทีนี้ล่ะ แอบเข้าไป ทะตาลาล่า ดิ้น ดิ้นอะไรนั้นไหมอะ เหมือนมีคนร้องเพลง ทาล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 า ลิลา ลิลาเลย อี โฮม โฮมแน่นอน โอเค รีบเข้าไปก่อน ก่อนที่ไอ้ลูกเรือนั้นจะมา มา สำรวจห้องกัน ไอ้ เอ้ย เฮ้ย มันเปิดแล้วอะกระเป๋าเปิดแล้ว ได้ไงวะ คุณพัฟโลว่าไม่อยู่ ยังไม่กลับมาด้วย โอเค ทีนี้ก็มาตรวจสอบกัน กระเป๋านี้เคืองมาก มีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ เอาเพิ่งเพิ่งเห็นเหรอว่ามันเปิด ไม่มีอะไรข้างใน อยากรู้จังว่าสัตว์แบบไหนที่เธอเอามา แล้วตอนนี้มันอยู่ไหนกันแล้วล่ะ มีจานอยู่บนพื้น เป็นแมวเหรอ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ตกมา เหมือนตั้งวางอย่างดีเลยนะ กินคนเดียวไม่มีคนมาหา ตอนนี้ไม่มีอะไร กระเป๋านี่ล่ะ ไม่มีอะไร เสื้อผ้า <laughs> มาอีนี่มันชอบแซะก็บอกว่าที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าเพราะอินอีอีคาซึมะมันบอกให้ทำเอไม่ได้เป็นบ้านไอ้บ้าเพื่อนก็อย่างนี้ แล้วนี่ล่ะ อันนี้คือท่อแอร์ท่อระบายอากาศที่เชื่อมไปอีกห้องนึงห้องคาซึมะ ใช่ ถ้าเกิดว่าเอาแก๊ส ใส่เข้าไป อืม เออ อย่างนี้ ทั้งสองห้องก็ต้องตายเหมือนกันสิ มันต้องไม่ใช่แล้ว เมื่อคืนคาซึมะเขียนว่า เห็นสเปคเคิลแบนออกมาจาก ท่อนี้ไม่มีอะไรแล้วเหรอ ไม่มีเสื้อแขวน ประตูล็อกไว้ อันนี้ของคว่ำ เอ้ามาจัดให้อีกกรอนดูกรอนได้ไหม มีที่ล็อกเหมือนกัน อืม ห้องนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ โอ้เฮ้ย คุณโฮมมาแอบทำอะไรที่นี่น่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะขโมยอะไรบางอย่างอยู่เลยนะ เอาละร้องเพลง เขายังร้องอยู่อีก ไม่ เขาไม่ได้สังเกตอะไรเราเลยเหรออืมมันเอาเชอร์ล็อกผมมา ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ฉันแก้ไขได้ทั้งหมด ฉันเข้าใจมาทั้งหมด เพราะว่าฉันคือ นักสืบผู้ยิ่งใหญ่ คุณโชรม เออนี่ยังไง เอออยากจะต่อยกันเรื่อยใจเย็นนะ ใจเย็น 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 คุณโฮมเหมือนคุณกำลังตรวจสอบอะไรอยู่หรือเปล่า ใช่ นั่นก็ตรวจสอบบันทึกการเดินเรือน่ะ อืม แล้วเจออะไรบ้างไหม อ๋อ เจอแบบเดียวกับเราก็คือหลังจากตีสองมันมันไม่มีอะไรเลยอะ ปกติเราต้องเขียนว่าไม่มีอะไรจะ report nothing to report ทุกๆสามสิบนาทีเหรอ แปลว่าช่วงที่มันหายไปไม่ได้เขียนว่า nothing to report แสดงว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้น แล้วต้องไปหาหลักฐานอะไร ดูว่าทำไมถึงเขาถึงไม่เขียน nothing to report เมื่อคืนนี้ เออ นั่นแหละเป็นการคาดคะเนที่เหมือนกับนักสืบจริงๆ เฮ้ย มันรู้สึกมึนหัวกันหมดเลยอะโดนลมแก๊สทั้งห้องปะเนี่ย มีอะไรแปลกๆเหรอซูซาโตะซัง ก็ฉันก็รู้สึกเหมือนกันหึก็ตอนที่ตื่นมาเมื่อเช้า รู้สึกว่าปวดหัวนิดหน่อย แล้วก็ยังหนึบๆมาจนถึงตอนนี้แบบทุกคนเป็นเหมือนกันหมดเลย ผมว่าลมยาทั้งห้องก็มาว่ะ เอ่อ นี่ไง มีเขียน nothing to report ทุกๆสามสิบนาที แต่ว่าอยู่ๆก็หายไป ไอ้บิฟสตองนอฟเนี่ย ต้องมีอะไรแน่ๆอืมมีดิ้งดิ้งอะไรอะไม่มีเสียงหวอ อะไรอะใครกดสัญญาณเตือนภัย เครื่องยนต์จะหยุดทำงานกระทันหันเหรอ ฮะ อะไรอะดูเหมือนว่าเราน่าจะชนกับเรืออีกลำหนึ่งฮะ เดี๋ยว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 เอ้าไททานิกวะเนี่ย เป็นอะไรไหมไม่เป็นไร ขอบคุณมากนารุโฮโดะซัง ฮัลโหล มีใครอยู่ในนั้นเหรอ เราได้ยินเสียงพวกคุณ เสียงเหมือนโฮโนซากะนี่นารุโดะอยู่ในนั้นเหรอ ปลดล็อกเร็วด่วน ฮะ ปลดล็อก ไม่มีใครล็อกนี่ เฮ้ย เฮ้ย ดูนั่นสิ ประตูมันล็อกอยู่ ทำไมถึงล็อกอะแล้วดูสิ อ๋อ เหมือนกับก่อนหน้านี้อีกแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อ คือมันอาจจะตายก่อนแล้วเกิด เกิดเหตุคงเคงอะไรแบบนี้อะนะ อ๋อ เพราะงั้นคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายก็ไม่ปิดตายแล้วดิ เฮ้ย เอาว่ะ เพราะอุบัติเหตุครั้งนี้เลยทำให้เราไขคดีได้อันนึงเลย และฉันก็รู้สึกได้เลยว่าอีกฝั่งหนึ่งของประตูนั้นต้องไม่พอใจเป็นอย่างมากแน่ ฉันก็เลยรีบเก็บข้าวเก็บของด้วยความรู้สึกที่ตื่นเต้นอยู่เต็มอก โอ้ to be continue ด้วย โอเค จากนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าจริงๆแล้วคดีห้องปิดตาย จริงๆอาจจะไม่ได้ปิดตายว่ะ แบบทุกคนนึกภาพตามนะ แบบทุกอย่างเกิดขึ้นก่อน แล้วคนร้ายก็เดินออกจากห้องไปตามปกติเลย แต่ทีนี้เกิดเหตุการณ์ที่เรือมันโครงแบบเมื่อกี้ ไอ้ล็อกนั้นมันก็เลยมาล็อกหลักฐานก็คือของในตู้อ่ะของทั้งสองห้องอ่ะล้มไปในทางเดียวกันเหมือนกันเป๊ะเลย เพราะงั้นมันต้องเกิดเหตุการณ์นี้แน่นอน เพราะงั้นประตูมันก็จะล็อกเองโดยอัตโนมัติ ก็จะกลายเป็นห้องปิดตายเลยทั้งๆที่ไม่ได้ปิดตาย เหลือแค่สาเหตุการตายนี่แหละ ไม่มีรอยพิษ ไม่มีรอยบาดเจ็บ แค่คอหัก ที่หนักกว่าก็คือถ้าเกิดว่าคาซึมะแค่แบบถ้าเกิดเรือมันพลิกใช่ไหม เพราะมันตอนประมาณตีหนึ่งกว่าๆตีสองอะไรเงี้ย สมมติเรือมันเกือบจะพลิก แล้วทุกอย่างเป็นอย่างที่ผมบอก แล้วคาซึมะแค่สะดุดล้มและคอหัก อันนี้คือนรกเหมือนกัน เออ เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไงเนาะ ส่วนวันนี้เดี๋ยวผมขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวไปดูกันต่อกันใน อี พี หน้านะ ส่วนวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันด้วยฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ ขอบคุณฮะ สวัสดีครับ และนี่คือช่องคอนเทนต์เกมที่มีคอนเทนต์หลากหลาย มีให้เลือกสรรหลายอย่าง ตามจินตนาการของผมเอง นี่แหละตัวเลือกดีๆที่เหมาะสมสำหรับคนชอบเล่นเกมด้วยกัน หวังว่าจะชอบกันนะฮะ และถ้าชอบกันอย่าลืมกด Subscribe Like and Share ให้ผมกันด้วยนะฮะ อ่ะอ่ะอ่ะเกือบลืมไป ตอนนี้มีสมัครสมาชิกแล้วนะ เพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นฮะ ฝากสนับสนุนผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ